จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อนชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองดาวเทิงดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อนชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เฮากะมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 22 กุมภาพันธ์เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางแรกก่อนเนาะจ้ะของดาว VIP เนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น5กับเด่น6ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้51 52 53 54จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้61 62 63 64จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับดาว VIP ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าจากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้08 09 00 01 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 18 19 10 11 จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 22 กุมภาไปแล้วเนาะจ้ะ ทั้งสองดาว เทิงดาว VIP และก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า